ทุกคนยังจำในส้มได้ไหมครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้เรามาดูอัปเดตเจ้าส้มกันแล้วก็แบบแล้วก็เพื่อนมันนะ นี่ดูส้มดิทุกคนตัวโคตรใหญ่เลยตอนนี้ ถือว่าใหญ่แล้วนะ ลองมาจากทองเบี้ยว ทองเบี้ยวตัวใหญ่สุดในบ้าน แต่เหมือนน้องจะกินไม่หมดนะ เนี่ยผมจะต้องเอาที่เหลือเนี่ยไปให้แบ่งตัวอื่นกินนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียของเอา ไปเดี๋ยวลองไปดูลองให้ไอ้ทองตัวเล็กดูนะทุกคนเผื่อมันอาจจะกินไป นี่ทองตัวเล็ก เอาไป กินไหมไม่นะ เดี๋ยวผมจะไปบ่อหน้าบ้านเลยมาถึงละ อึ๊บอ้าวกวนตีน อ่ะ ลองดูครับ อ้าวครับนี่ครับกำลัง กินเลย แต่อันนี้มันดูไม่มันนะต้องมาอันนี้บ่อเล็กอันนี้ ถึงตัวจะเล็กแต่กินโคตรมัน กินโคตรเถื่อนนะดูนี่นะ ดู หายแป๊บนึง